เราจะมาซื้อขนมที่ท็อปนะครับไป ระหว่างนี้เราก็จะเดินไปเลือกซื้อขนมครับ จะไปซื้อสปอนเซอร์บิ๊กแบ็คนะครับ เอารสสาหร่ายครับ นี่ได้เยอะมากขอ20นะครับ
เปิดดูป้ายราคาด้วย
เนี่ย20 บาท เราก็จะไปซื้อน้ำกันต่อนะครับ มึงไม่ต้องใส่นะใส่แยกเลย ของเธอใส่แยก เราก็จะเอาน้ำอันนี้นะครับ1 ชิ้น 10 บาท2 ชิ้น 17 บาท แต่เราเอ้ย อันนี้ก็จะเป็น20 30เหลืออีก10 บาท ผมเหลืออีก10 บาทผมก็จะ10 บาทเอาไปทอนแม่นะครับ
10 บาทจะไปซื้อเชลลี่แดง10 บาทเอาไปซื้อขนมเนี่ย10 บาทไปซื้อขนมไหม
ไม่เอาไปทอนแม่ แล้วผมจะไปจ่ายเงินนะครับ ไปจ่ายเงิน จ่ายเงินครับ
081 770 1585
วันนี้ อะไร
30จ้า
ใกล้ถังขยะ ไอ้ว่านมึงก็ขยับมาก็ขยับไปก่อนกูนั่งไม่ได้ไอ้สัส เออ มึงจะนั่งคนเดียวไอ้ว่าน ไอ้อ้อ ไอ้ควายเอ้ย
ติดเดี๋ยว ติดอะไร
มึงไปก่อนให้กูนั่งก่อนแล้วมึงค่อยขยับมาให้กูนั่งก่อนแล้วมึงค่อยขยับมา
กูยังไม่ได้ขยับกูแค่ขึ้นมานั่ง
ไอ้ขโมยหัวแค่ ยังไม่ได้นั่งเลยสัตว์โอ้ยไอ้ควาย มึงเหยียบไปก่อน
ขยับแล้วเนี่ย
เออไอ้สัตว์ วิไอ้ว่านกูไม่ให้ ถ่าย ไม่เหยียบไปกูไม่ให้ถ่าย มือกู เหยียบไปก่อน เออ พอดี เหยียบมาหาพ่อมึงไอ้สัตว์ กูปิดนะ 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 โป้ง โป้งชิกชิก
แบ็ค แกะไม่ออก ไม่กินแม่งละ ไม่กินบ้างละ แกะไม่เป็น แกะไง ไม่ค่อยแกะ กันไกร โอเค นัดบอกเมื่อกี้ดึงไปทำไมอะ
กูเสียวกาน้ำ ว่าฉีกแบบนี้น่าจะดีกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปตัดเอง
ห้างน้ำโคตรเย็นอ่ะน้ำเนี้ย ว่าเราชิมน้ำแร่ดิไม่อย่างเย็นอ่ะ
น้องไม่กินตอนนี้
เอ้ยเหี้ยเกือบหก
นัดเอาหน้าเข้ามาวงกลมเลย บิ๊กแบ็ครูใหญ่ฮะ อมไว้นานๆละลาย
แบ็คยักษ์ หรือใหญ่ไหม ทำ ASMR บิ๊กแบ็ค
กรอบหอมครับ
หอมหอมอร่อย
น็อตน็อตน็อต นี่นะใครสายตาสั้นเล่นแบบนี้ได้เลยนะ แต่ที่ดีอย่าเล่นเลยฮะเข้าตา
สักพักหนึ่งลงคลิปไป สปอนเซอร์เขาเก็บ BR Back มาเข้าเลย
อันนี้ดูนะดูฉลาก เขาเขียนว่า เขาเขียน คุณ ไม่พูดนะฮะขี้เกียจอ่านครับ
ผมรู้เลย
มาดูกันนะฮะว่าเขาทำชิ้นตรงกับหน้าปกไหม นี่นะฮะอุ้ยคล้ายเคียงครับเนี่ยคล้ายเคียง
นี่ใช่เหรอครับเหมือนเลยครับ
นี่ก็เหมือนนะฮะไม่เชื่อดูสิฮะ
ได้ครับจบคลิปแล้วบ๊ายบาย